สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบเก้า นะครับ สามัญปี ห้าเก้า นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์รีดักชันนะครับ ให้ สมการรีดักชันมาแล้วนะครับ แล้วโจทย์ก็บอกต่อว่าเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าลงในสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์แล้วก็โพแทสเซียมโบรไมด์นะครับที่มีน้ำที่อุณหภูมิ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวินนะครับ โดยให้ศักย์ไฟฟ้าต่ำสุดเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเดียว โอเค โอเค นะครับ เขาควบคุมโวลต์ไว้ด้วยนะครับ ควบคุมศักย์ไฟฟ้าไว้ด้วย สารละลายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ก็ ไม่รู้เลยครับ <laughs> คืออ่านปั๊บนี่คือไม่รู้เลยครับว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอะไรเนี่ยคือไม่ทราบเลยนะครับ เอาแค่ว่า ตอนแรกเนี่ยพอผมอ่านโจทย์นี้ครั้งแรกนะ ตอนอ่านครั้งแรกนะ สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่า เอ้ยไอ้เหี้ยแบบเป็นแบบมันผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปอ่ะก็แสดงว่าเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์อ่ะ แต่พอมันเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์อ่ะ ผมไม่รู้ว่า การเกิดปฏิกิริยามันว่ามันจะเกิดกระบวนการอะไรขึ้นบ้างนะครับ เพราะนั้นผมก็แบบ ต้องนั่งวาดรูปอะครับ ต้องนั่งวาดรูปธรรมดาก็ปกติเวลาเราทำเซลล์อิเล็กโทรไลต์เนาะ มันก็จะมีอิเล็กโทรดอยู่สองแท่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่บอกมาว่าอิเล็กโทรดเนี่ยทำด้วยอะไร เราก็มักจะใช้อิเล็กโทรดเฉื่อยนะครับ พวกแพลตินัม พวกแกรไฟต์นะครับ แต่แหลงกันตรงๆครับ เวลาไปทำแลบจริงๆเนี่ยก็ใช้แกรไฟต์ตลอด <laughs> ก็ใช้แกรไฟต์ตลอด ไม่มีตังค์ซื้อแพลตินัม <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ ขีดเล็กขีดใหญ่ยังจำได้นะ ขีดเล็กเนี่ยคือขั้วลบนะครับ แล้วก็ขีดใหญ่เนี่ยคือขั้วบวกนะครับ แล้วก็เหมือนที่เคยท่องก่อนนะครับ บางคนก็บางคนเขาเข้าใจนะ แต่ว่าผมนี่ผมท่องเอาสมัยเด็กๆนะครับ ผมก็ท่องว่า ออกแอนะครับ เดี๋ยวนะ ออกแอแค ลบนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นเซลล์กัลวานิก เราจะท่องว่าออกแอแคบวกใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้นี้มันเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์ เราก็ท่องว่าออกแอแคลบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ออกแอแคลบ อันนี้เนี่ยขั้วลบก็เป็นแคโทด งั้นอันนี้ก็เป็นแอโนด แอโนดก็เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันออกแอไงนะครับ เพราะฉะนั้นแคโทดก็เกิดปฏิกิริยารีดักชันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนผมสอนเนี่ยผมจะเตือนเด็กๆตลอดเลยว่าตอนผมสอนว่าออกแอแคลบออกแอแคลบเนี่ย คุณอย่าแทรกขึ้นมาเป็นออกแอแคโทดนะ <laughs> แม่งจำติดหัวจนตายเลยเลยนะออกแอแคลบมึงจะไปออกแอแคโทดอีกแก <laughs> มีเพมนุษย์โลกเฮ้บ้าๆเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับ ฝั่งไหนออกซิเดชันฝั่งไหนรีดักชัน แล้วเราก็ดูส่วนผสมของเรานะครับ โพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยเวลามันละลายน้ำนะครับ มันก็จะแยกเป็น K บวกนะครับกับ I ลบนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมโบรไมด์ก็แยกเป็น K บวก แต่ว่า K บวกผมไม่ต้องเขียนซ้ำนะนะครับ เดี๋ยวมันจะรกนะครับกับอะไรเอ่ยกับ บี อาร์ ลบอ่ากับ บี อาร์ ลบ แล้วก็อย่าลืมว่าในการทดลองเนี่ย มันมีน้ำอยู่ด้วยนะครับมันไม่ใช่แบบการทำอิเล็กโทรไลซิสแบบหลอมเหลวนะครับมันเป็นการทำอิเล็กโทรไลซิสแบบสารละลายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีน้ำอยู่ด้วยนะครับ เอช ทู โอ ธรรมดานะครับจากข้อมูลตรงนี้เราก็ไล่เช็คเลยนะครับไอ้นี้เนี่ยเป็นประจุบวกก็จะวิ่งไปเกิดปฏิกิริยาฝั่งขั้วลบไอ้นี้เป็นลบก็จะวิ่งไปเกิดปฏิกิริยาฝั่งบวกส่วนน้ำเนี่ยวิ่งได้ทั้งฝั่งบวกวิ่งได้ทั้งฝั่งลบนะครับทีนี้เราก็มาเช็คพร้อมๆกันคนที่จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้เนี่ยตอนนี้ก็จะมีไอโอไดด์นะครับมีโบรไมด์นะครับแล้วก็มีน้ำนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเหมือนที่เราเคยเรียนนะครับในตอนแรกของบทไฟฟ้าเคมีเลยเราจะท่องว่า รีรับลด อี ศูนย์ มากออกให้เพิ่ม อี ศูนย์ น้อยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเกิดออกซิเดชันได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มี อี ศูนย์ ที่น้อยๆนะครับอ่า อี ศูนย์ ที่น้อยๆเพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูครับไอโอไดด์เนี่ย อี ศูนย์ ของเขา ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับแล้วก็โบรไมด์อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ครับโบรไมด์ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับแล้วน้ำอย่าลืมนะครับว่าน้ำตรงนี้เป็นน้ำออกซิเดชันนะครับไอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้ให้ดูน้ำตรงนี้มันเป็นน้ำ reduction นะครับเพราะว่าน้ำกับอิเล็กตรอนอยู่ฝั่งเดียวกันน้ำออกซิเดชันคือน้ำด้านบนไอประเด็นนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเด็กๆนี่ชอบเอาเลขมาใส่กันผิดบ่อยนะครับต้องเอาน้ำออกซิเดชันนะครับมาคิดก็คือ หนึ่งจุดสองสาม โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เกิดออกซิเดชันคนที่จะเกิดได้ต้องเป็นคนที่ อี ศูนย์ น้อยๆครับ อี ศูนย์ น้อยๆก็คือไอโอไดด์โบรไมด์ก็ยังไม่เกิดปฏิกิริยาน้ำก็ยังไม่เกิดปฏิกิริยานะครับก็เป็นไอโอไดด์นี่แหละที่เกิดก่อนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ คิดตำนองเดียวกันอุ้ยตกใจหมดนะครับ <laughs> ตกใจหมดโทรศัพท์มันสั่น <laughs> ตกใจเฉยเลยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่โพแทสเซียมไอออนกับน้ำนะครับก็เหมือนเดิมครับนักเรียนดู อี ศูนย์ กันธรรมดานะครับโพแทสเซียมไอออนเนี่ยโจทย์น่ารักเนี่ยให้มาแล้วนะครับลบ สองจุดเก้าสี่ โวลต์นะครับแล้วก็น้ำน้ำต้องเป็นน้ำ reduction นะเป็นสมการนี้นะลูกไม่ใช่สมการบนนะสมการบนเนี่ยน้ำออกซิเดชันคนละอันกันน้ำ reduction คืออันนี้ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดแปดสาม โวลต์นะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมรู้ ผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็ปกติเนี่ยปฏิกิริยาออกซิเดชันคือ อี ศูนย์ น้อยแล้วปฏิกิริยา reduction เนี่ยก็คือต้องเป็น อี ศูนย์ ที่มากกว่านะครับใครสองตัวนี้ใคร อี ศูนย์ มากกว่ากันก็คือน้ำ อี ศูนย์ มากกว่าก็แสดงว่าโพแทสเซียมไอออนไม่เกิดปฏิกิริยานะครับเสร็จเรียบร้อยตอนนี้น้องเต้ก็รู้แล้วครับว่าคนที่จะเกิดปฏิกิริยาฝั่งนี้นะครับก็คือไอโอไดด์นะครับคือไอโอไดด์แล้วไอโอไดด์เนี่ยเวลามันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยก็เนี่ยครับสองไอโอไดด์ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับสองไอโอไดด์อ่านะครับจ่ายสองอิเล็กตรอน จ่ายสองอิเล็กตรอนนะครับแล้วก็ กลายไปเป็นไอโอดีนอ่ากลายไปเป็นไอโอดีน ไอห้อยสองเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็น้ำฝั่งนี้นะครับเกิด reduction น้ำ reduction คือตัวนี้นะครับก็คือสองโมเลกุลของน้ำนะครับ มันรับสองอิเล็กตรอนมานักเรียนเห็นใช่ไหมครับรับสองอิเล็กตรอนมาเฉลยช้าๆชัดๆเกิดปฏิกิริยาแล้วกลายเป็นไฮโดรเจนแก๊สนะครับก็ตรงนี้ต้องมีฟองแก๊สไฮโดรเจนปุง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 ขึ้นมาด้วยนะครับเวลาเราทำกันจริงๆนะครับสองไฮโดรเจนไฮโดรเจนแก๊สบวกกับสองไฮดรอกไซด์สอง โอ เอช ลบก็ฝั่งนี้จะเกิด โอ เอช ลบขึ้นนะครับก็มีฤทธิ์เป็นเบสมากขึ้นนั่นเองหากคุณหยดฟีนอฟทาลีนลงไปก็อาจจะมองเห็นสีชมพูระเรื่อทางฝั่งนี้ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ผมก็รู้กลไกหมดแล้วว่าปฏิกิริยานะครับออกซิเดชันเนี่ยเกิดอะไรนะครับแล้วก็ปฏิกิริยารีดักชันเนี่ยเกิดอะไรนะครับแต่ว่าเวลาเราไปสอบกันจริงๆนะครับถ้าเรามานั่งวาดรูปนะครับสวยบลิงบลิงแบบนี้ไม่ทันครับตายห่าเลยครับนักเรียนครับตายตายสนิทเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นเวลาเราทำเนี่ยโจทย์ลักษณะนี้มันอาศัยความชำนาญนะครับนะต้องฝึกต้องฝึกนะครับยังไงยังไงเนี่ย เราอาจจะเก่งสู้ใครคนอื่นเขาไม่ได้ครับแต่ว่า เราฝึกนะครับถึงมันจะสู้ไม่ได้ได้ไม่ดีนักแต่ก็แพ้ไม่สมศักดิ์ศรีนักแรง มาไล่ดูครับทีนี้เขาบอกว่ามีไฮโดรเจนเกิดขึ้นและก็มีโบรไมด์ลดลง โบรไมด์มันจะลดลงได้ไงครับมันมีไฮโดรเจนเกิดขึ้นเนี่ยจริงผมไม่ได้เถียงนะครับแต่ว่ามีโบรไมด์ลดลงเนี่ยโบรไมด์มันจะลดลงได้ยังไงครับมันไม่ไม่ได้เกิดปฏิกิริยาในรอบแรกด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ผมว่าไม่ใช่ประเด็นนี้นะครับประเด็นนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับตัวที่สองมีออกซิเจนเกิดขึ้นไหนเราไม่มีออกซิเจนผลิตภัณฑ์ฝั่งนี้ก็มีไอโอดีนฝั่งนี้มีไฮโดรเจนกับไฮดรอกไซด์นะครับนี่มีออกซิเจนเกิดขึ้นไหนเราไม่มีนะครับคนที่ไปบอกว่ามีออกซิเจนเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่ดูสมการน้ำผิดสมการนะครับใครที่เผลอพลาดไปดูสมการน้ำ เอาน้ำออกไปใส่น้ำรีเอาน้ำรีไปใส่น้ำออกนี่โอ้ไม่แน่อาจจะมาตอบข้อขอไข่ก็ได้นะครับแล้วก็ พี เอช ลดลงนี่ผมว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยมันเกิดเบสเบสเนี่ย โอ เอช ลบเนี่ยเป็นเบสเบส พี เอช ต้องเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือผิดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับมีโบรมีนเกิดขึ้นแล้วโบรมีนมันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาในรอบแรกนะครับมันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาในรอบแรกมีโบรมีนเกิดขึ้นได้ไงอะนะครับเพราะว่าโจทย์บอกมาชัดเจนนะครับว่าใส่ศักย์ไฟฟ้าต่ำสุดนะครับใช้ใช้ อี ศูนย์ ต่ำๆเลยนะครับใช้ อี ศูนย์ ต่ำสุดเลยเพื่อบังคับให้ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดแค่ปฏิกิริยาเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโบรมีนมันเกิดไม่ได้ครับ พี เอช เพิ่มอ๋อ พี เอช เพิ่มนี่สมเหตุสมผลนะไม่ได้เถียงนะครับเพราะว่ามันเกิดเบสขึ้นมีไอโอดีนเกิดขึ้นก็จริงเนี่ยไอโอดีนเกิดขึ้นก็จริง พี เอช เพิ่มขึ้นก็จริงเนี่ยมี โอ เอช ลบเกิดขึ้นก็ถ้าเป็นผมผมจะตอบงองูเลยนะครับแต่ว่าทำไมจอจานมันจึงผิดล่ะครับมีโพแทสเซียมเกิดขึ้นมันโพแทสเซียมมันไม่ได้เกิดปฏิกิริยานะครับถ้าเขาใช้ศักย์ไฟฟ้าต่ำสุดขนาดนี้นะครับแล้วก็มีปริมาณไอโอไดด์ลดลงไอไอโอไดด์ลดลงนี่ผมไม่ได้เถียงนะนะครับเพราะว่าไอโอไดด์มันเปลี่ยนไปเป็นไอโอดีนเมื่อเวลาผ่านไปไอโอไดด์ไอออนก็ต้องลดลงก็ถูกต้องนะครับก็สมเหตุสมผลดีแต่ว่าก็ข้างหน้ามันผิดก็มั่นใจแล้วครับว่าข้อที่สามสิบเก้ายังไงยังไงก็ตอบงองูแน่นอนช้าหน่อยในการเฉลยแต่นักเรียนลองฝึกฝนให้ชำนาญนะครับผมบอกกันตรงๆเลยว่าเรื่องนี้หลายๆคนหลายๆท่านไม่จำเป็นต้องวาดรูปนะครับไม่จำเป็นต้องวาดรูปก็ได้เพราะรูปเหล่านี้มันก็ เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยในการตัดสินใจอะไรนะครับถ้าคุณชำนาญจริงๆคุณก็แค่เช็คไอออนบวกไอออนลบก็พอนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ